เดี๋ยวช่วยถือหน่อยผมจะ moonwalk นะ
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากบริษัทผ้ากันแดดอามานี่นะครับ จะมานำเสนอขายผ้ากันแดดในจักรยานยี่ห้ออามานี่นะครับผม ของเขาดีจริงๆครับ วันนี้เรามาที่ดอยแม่สลอง ก็ดูเพื่อนผมจะแย่แล้วครับ แต่ที่เหลือยังเหลือเยอะนะครับ นี่ดู step นะครับ เป็นไงครับ step ยังเหลือครับยังอีกรอบหนึ่ง
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
ขอจับภาพไปที่คุณโจโจ้หน่อยครับ คนละอารมณ์อ่ะคนละอารมณ์ ขอจับภาพไปที่คุณโจโจ้
อ่าจะเต้นจะเต้น บอกมันไม่รับเลย หรือต้องเอาเพลงล็อกๆหน่อยไหม ยังเลย นี่ยังนี่แค่แกล้งแกล้งเหนื่อยครับไม่ได้เหนื่อยจริง เอาเพลงนี้มาอีกแล้ว คนเหนื่อยที่ไรเพลงนี้มา
เอ๊ะเพลงนี้กับกัน หลังสพอนี่นี่
เป็นเพลงประจำตัวโจ้นะครับ
เพลงนี้โจ้ลงไปซ่อนโทรศัพท์
เป็นเพลงประจำตัวโจ้นะครับ
โทรศัพท์หาย
What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night.